สวัสดีครับเพื่อนๆ มาตาตี่กินโชว์ มื้อนี้นอกสถานที่ นอกสถานที่เหมือนวันนั้นเลย เหมือนกินข้าวหน้าเป็ด <coughs> วันนี้กินหมูกระทะนะครับ แต่ไม่ต้องย่าง ย่างให้ ย่างให้ ผมก็เคยกินครั้งแรกนี่แหละ น้ำจิ้มให้มาเยอะมากเลยนะ <coughs> อยู่ใกล้ที่อาบน้ำ อยู่ใกล้น้ำประปาด้วย เธอที่เย็นชายังไม่เท่าน้ำประปาที่เย็นเฉียบ นี่ โดนไปเลย มา อันนี้ผมสั่งชุดใหญ่มากินนะครับ ไม่เคยกิน ลองดู บ้าเอ้ย เขาให้ตะเกียบมา <coughs> มา มีกุ้งด้วยนะ อันนี้ตามคำขอเรื่องหมูกระทะ เขาบอกให้กินหมูกระทะหน่อย แต่เขาเรียกอะไรอะ ผมอายอะที่จะไปกินแบบในร้านอย่างเงี้ย เอาอันนี้ดีกว่า ได้เหมือนกัน <coughs> แต่ไม่ใช่ว่าในร้านจะไม่กิน ก็กิน แต่มันยังให้ความกล้ามากกว่านี้ก่อน ให้เยอะเหมือนกันครับ เยอะมาก ไม่หมดอ่ะ เอาจริง อันนี้ผมสั่งชุดใหญ่มากินนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ บัง บัง ยอดอ่ะ เขาเรียกอะไร บรอกโคลี่เปล่า มาเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องๆ คนไหนที่ยังไม่เคยกิน ยังไม่เคยสั่งนะครับ หมูกระทะย่างให้มากิน ลองสั่งดูได้ อร่อย ผมไม่ได้มารีวิว ไม่ได้อะไรจากเขา ผมแค่สั่งมากินแล้วก็บอกต่อเฉย ไม่ได้ใส่ไมค์นะครับ ถ้าเสียงมันค่อยไปก็ขอ อนุญาตด้วย ได้การ ได้การ บรรยากาศมัน ครึ้มๆ หน้าหนาวแล้วเนาะ ธรรมดา กุ้งให้มาสามตัวนะครับ ปลาหมึกก็ สัก 10 ชิ้นไหม โอ้ กุ้งมาสี่ตัวกุ้ง ที่เหลือเป็นเนื้อกับสามชั้น แล้วก็ผัก ผักจะเยอะ ปลาหมึกก็พอได้อยู่ เยอะอยู่ มา ผักก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ผักด้วยเนื้อด้วย มาต่อ เมื่อกี้หลบเสียงรถนะครับ ต้องย้ายสถานที่หน่อย คลิปเดียวย้ายแม่งสองที่เรา ว่าจะถ่ายตอนย้ายมาด้วย แต่ไม่มีคนถือกล้องให้ ไม่ได้มาแต่ตัวเรากับกล้องนะเนี่ย ยุงตามมาด้วย ผักแบบเยอะจัดอะ ตอนท้ายมันอาจจะทุลักทุเลนะ ลูกทุ่งแล้วเรา มีแบบลูกทุ่งมากกว่านี้อีก ให้ ไม่รู้น้องคนไหนบอกให้ผมไปกินบนต้นไม้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดให้แน่นอน บนต้นไม้ หมูเยอะมากนะ ไม่หมดแน่ ไม่เอาช้อนมาด้วยเหรอ ผมว่าเริ่มอิ่มแล้วเพื่อนๆ จริงๆจะแข็งใจเอาให้หมดอะ แม่งไม่หมดว่ะ ขอชาติด้วย ไม่หมดจริง โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝาก FC นะครับ ทาง YouTube นะครับ ช่วยไปติดตามที่เพจหน่อย ผมทำเพจด้วยนะ วันนั้นมีคอมเมนต์มา อ๋อ พี่ผมไม่รู้ว่าพี่ทำเพจด้วย อยากบอกเหมือนกันนะครับ ผมทำเพจด้วยนะครับ เพจ Facebook ชื่อตาตี่กินโชว์นี่แหละนะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยน ยังไงอะ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ติดตามที่เพจด้วยละกัน ถือว่าช่วยๆ กันเนาะ ตอนนี้ติดตามที่เพจกี่ร้อยคนเอง 200 เองอะ 200 300 คนเอง อยากให้แบบเท่า YouTube ได้ยิ่งดีเลยนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ก่อนจะเป็นไข้เลือดออกนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตาตี่กินโชว์ สวัสดีครับ